ฝันเห็นสัตว์หายาก หมายถึงลางดีหรือร้าย หลายคนอาจเคยฝันเห็นสัตว์ที่ไม่ค่อยเจอบ่อยในชีวิตประจำวัน เช่น นกหายาก ปลาพิเศษ หรือแม้กระทั่งสัตว์ในตำนาน ความฝันแบบนี้มีความหมายที่น่าสนใจมาก เพราะตามความเชื่อโบราณ สัตว์หายากคือสัญลักษณ์ของสิ่งพิเศษที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต หนึ่ง ฝันเห็นนกหายาก นกคือสัญลักษณ์ของอิสระและข่าวสาร ถ้าฝันเห็นนกหายาก เช่นนกสีสวย หรือนกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แปลว่าจะได้รับข่าวดี หรือมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต อาจเป็นเรื่องงาน ความรัก หรือแม้กระทั่งโชคลาภ สอง ฝันเห็นปลาหรือสัตว์น้ำหายาก ปลาถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ ฝันเห็นปลาที่ไม่ธรรมดา เช่นปลาสีทอง ปลาขนาดใหญ่ หรือสัตว์น้ำแปลกๆ เชื่อกันว่าจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชค มีเงินทองไหลมาเทมา สาม ฝันเห็นสัตว์ในตำนาน เช่นนาค มังกร หรือหงส์ นี่ถือว่าเป็นนิมิตมงคลขั้นสูงสุด มักหมายถึงการได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาอย่างไม่คาดฝัน หลายคนเชื่อว่าความฝันแบบนี้เกี่ยวพันกับการถูกหวย หรือการได้ทรัพย์สินแบบไม่ทันตั้งตัว สี่ ถ้ามองในเชิงจิตวิทยา การฝันเห็นสัตว์หายากอาจสะท้อนถึงจิตใจลึกๆของคุณ ที่กำลังแสวงหาความพิเศษ ความแตกต่าง หรือโอกาสใหม่ในชีวิต ความฝันจึงเป็นการกระตุ้นให้คุณกล้าที่จะก้าวออกจากสิ่งเดิมๆ สรุป การฝันเห็นสัตว์หายาก ส่วนใหญ่เป็นลางดี หมายถึงสิ่งพิเศษที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิต ทั้งโชคลาภ โอกาสใหม่ และการเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่ความสำเร็จ แต่ก็อย่าลืมว่าความฝันเพียงอย่างเดียวไม่พอ ต้องลงมือทำความดีและขยันสร้างโอกาสด้วย จึงจะดึงดูดโชคลาภเข้ามาจริงๆ ใครกด Subscribe กดติดตามช่องนี้ ขอให้รวย ขอให้หมดหนี้ ขอให้ถูกหวย ขอให้โชคดีทุกงวดครับ